สวัสดีครับ พี่น้องนะครับ ผมคุณกิตนะครับ วันนี้พามาชมที่ดินแปลงสวยอีกแล้วจ้า นะครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่อำเภอโกสุมพิสัยนะฮะตัวนี้จะเป็นถนนเส้นหลักเลยครับพี่น้อง นะครับ ด้านหลังของเราเนี่ยนะฮะก็คือไปทางขอนแก่นส่วนด้านหน้า เข้าสารคามเลยเข้าตัวเมืองสารคาม จากจุดนี้ถึงสารคามประมาณ 40 กิโลนะฮะ ที่ดินแปลงนี้ครับ7ไร่1งาน 63 ตารางวาพี่น้อง นะครับ7ไร่กว่าๆต้นทุนอยู่ เฉลี่ยไร่ละ 40,000 กว่าเท่านั้นเอง นะครับแปลงนี้ทำขายฝากนะฮะก็คือคลิปนี้คลิปแรกนะครับจะทำรีวิวเส้นทางนะครับ เดี๋ยวไปกันเลยครับผม ตัวนี้เป็นถนนเส้นหลักนะฮะเป็น4เลนนะครับถนนเส้น ขอนแก่นสารคามนะฮะ เดี๋ยวเราจะต้องเลี้ยวซ้ายด้านหน้าเนี่ยนะฮะไปทางอำเภอเชียงยืนครับผม เข้าไปด้านในนี้ประมาณสัก8 กิโลกว่าๆนะฮะ ประมาณ8 กิโลกว่าๆ บริเวณ ตรงเนี้ยนะฮะยังเป็นถนน ลาดยางอยู่นะครับ <coughs> ถนนสวยพี่น้อง ที่ดินแปลงนี้นะครับอยู่ตำบลโพนงามอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม แถวนี้จะเป็นพื้นที่การเกษตรนะฮะส่วนมากก็จะเป็น นานะฮะ สองฝากฝั่ง ขณะนี้เราอยู่ทางหลวงหมายเลข 3062 นะครับ เดี๋ยวจะต้องผ่านอีกประมาณ อีกหมู่บ้านเดียวนะครับ แล้วก็ถึงที่ดินเลย บริเวณใกล้เคียงก็จะมีวัดนะฮะ วัดป่าหนองหมู นะครับ เดี๋ยวเราจะผ่าน <coughs> หมู่บ้านนะฮะเนี่ยบรรยากาศท้องทุ่งครับพี่น้อง ด้านหน้านี่โง่ นะฮะโอ้ ถนนดีนะครับ ถนนดีครับถนนดี แปลงนี้เป็นงานขายฝากนะครับ ไม่ได้ซื้อขายขาดแต่อย่างใด นะฮะ หากต้องการนะครับชมคลิป นะฮะหรือว่าเรื่องราวข่าวสารเกี่ยวกับที่ดินนะครับ เชิญกดติดตามเพจได้นะครับเพจกิจศิริ Property and Leasing ครับผม ตัวผมเองเป็นแอดมินนะ โอ้บรรยากาศดีมากครับ บรรยากาศดีมากนะฮะ เสียดายที่ผมเป็นกล้องโทรศัพท์นะผมติดไว้ที่หน้ารถนะผมเลยไม่สามารถที่จะ ดึงตัวกล้องโทรศัพท์ออกมาให้พี่น้องได้ชมบรรยากาศด้านข้างได้เดี๋ยวผมบรรยายให้ฟังก็แล้วกัน นะครับ เราจะใช้เวลาเดินทางนะครับประมาณ15นาทีนะครับ15นาทีจากเส้นหลัก ก็คือถนนขอนแก่นสารคามนั่นเอง ถนนถือว่า โอเคนะฮะสำหรับถนน ต่างจังหวัดนะครับ ด้านหน้านะครับจะเป็น หมู่บ้านโพนงามเป็นบ้านใหญ่เลยนะครับพี่น้อง เป็นบ้านใหญ่เลยนะครับ ด้านหน้าเนี่ยฮะอีกไม่กี่เมตร อีกไม่กี่ร้อยเมตรนะครับ <coughs> เข้าสู่เขตชุมชนครับพี่น้อง เนี่ยฮะป้ายหมู่บ้านนะบ้านโพนงามยินดีต้อนรับ ตำบลโพนงามอำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม นี่หมู่บ้านใหญ่เลยนะครับ นี่หมู่บ้านใหญ่เลย เราเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับ ถนนก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะครับตัวนี้ถนนหมู่บ้านนะฮะ เนี่ยฮะวิถีชีวิตนะครับ ของ ชาวบ้านเรานะชาวอีสานเรา ต่อไปผ่านวัดนะครับวัดโพศรีธารามนะครับเป็นวัดบ้านนะ เนี่ยฮะเราจะตรงไปด้านล่างเนี่ย นะครับตรงไปตรงนี้ลงไปตรงนี้นะครับ พอถึงวัดเนี่ยนะฮะถนนมันจะเหมือนจะ แคบลงนิดนึงนะครับ ตรงนี้เป็นถนนคอนกรีตหมู่บ้านนะครับแต่ก็ยังพอสวนกันได้อยู่ แคบลงนิดนึงนะครับ ผ่านมาขวามือสักครู่นี้เป็นที่ทำการผู้ใหญ่บ้านโพนงามนะครับ นี่มีกระรอกน้อยด้วย นี่ต้องหลบให้เขานิดนึงครับ เนี่ยฮะต้องไปทาง ว้าว ไม่เป็นไรครับเราเอาโฟร์วิวมา อ่ะผมถอยดีกว่า ไปเข้าอีกทางหนึ่ง ตรงนี้เหมือนมันจะเฉอะแฉะไปนิดนึง ช่วงนี้ฝนตกนะครับ ทางภาคอีสานเรานะครับ ฝนตกหนักมากนะครับ การเดินทางไปไร่ไปนาก็อาจจะติดปัญหาสักนิดนึงนะครับ ไม่เป็นไรครับวันนี้เราพร้อมลุยครับ โฟร์วิวนะครับ เดี๋ยวซ้ายตรงนี้ครับ ไปไม่ได้ก็ต้องไปแล้วครับพี่น้อง นะฮะ ว้าว ทางมันแคบจริงๆ ก็เนี่ยฮะเป็นทางไปนานะฮะทางไปไล่ไปนานี่แหละ เข้าทางอื่นไม่ได้นะครับต้องเข้าทางนี้เท่านั้น นะฮะเราคุยกันแบบตรงไปตรงมานะฮะ อีก3 กิโลนะครับถึงแปลงที่ดิน ก็ถือว่าสะดวกอยู่นะครับถือว่าสะดวกอยู่การเดินทาง นะฮะไม่ถึงกับทุลักทุเลมากเท่าไหร่ ถือว่าโอเคครับ พอได้นะฮะพอได้ ถนนตรงนี้สวนกันไม่ได้แล้วนะครับ สวนกันไม่ได้เลยต้องหลบข้างทางเท่านั้น <laughs> นะฮะแต่ก็เป็นเรื่องปกติครับนะเป็นเรื่องปกติของถนน ไปยังที่นานะฮะแต่ว่าแปลงเนี้ยนะครับถนนเนี่ยเป็นถนนสาธารณะนะครับ เพียงแต่ว่าหน้ามันแคบนิดนึงเท่านั้นเอง อีก3 กิโลครับพี่น้อง น่าจะอีก3อีก4โค้งนะฮะอีก4โค้งก็จะถึง แปลงที่ดินแล้ว อ๋อด้านหน้ามีสะพานนะครับ ข้ามสะพานไป สะพานโอเคนะครับสะพานโอเค นะครับ โอ้ยไปยังไงล่ะเนาะนี่ เดี๋ยวนะครับ ว้ายมันเข้าได้อีกทางหนึ่งพี่น้องเอ้ย
ก็จุดแรก
มันเข้าได้อีกทางหนึ่งอ่ะ กลับรถตรงเนี้ยกลับรถตรงเนี้ยกลับไป เข้าอีกทางหนึ่งนี่ใกล้เลยนะครับนี่ผมไม่ได้ดูขออภัยด้วย ขับแห้งๆรถนะถอยไปแรง
เดี๋ยวมองไม่เห็นเดินหน้าไปก่อน มันทางไหนมองไม่ค่อยชัด ดูข้างหลังไป
เอาละครับพี่น้องเมื่อกี้ผมเดินไปสำรวจทางแล้วนะฮะ ไปได้นะครับตรงป้าย นะครับไปตรงนี้แหละอีกไม่นานหรอก นะครับ นะฮะเดี๋ยวขึ้นถนนคอนกรีตหมู่บ้านแล้วครับ ทางน่าจะโอเคละ มันก็ทางไปไร่ไปนาเนาะ <coughs> โอเคครับสบายแล้วครับ คอนกรีตตรงนี้น่าจะ3 เมตรนะฮะ น่าจะ3 เมตรกว่าๆ 3.5 น่าจะราวๆนี้ ตรงไปครับเดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายด้านหน้านะฮะ ไม่ต้องดู โอ้โหคอนกรีตมีแค่นี้ ที่นาล้วนๆนะครับ อ๋อนี่ขึ้นคอนกรีตอีกนะ โอ้นี่จะถึงแล้วครับ ผมเห็นละ เกือบไปมุดป่าเมื่อกี้เชื่อ GPS มากก็ไม่ดี <laughs> เนี่ยฮะเลี้ยวซ้ายด้านหน้าเนี่ยฮะเดี๋ยวถึงแปลงที่ดินละ นี่แหละ รถเข้าไปได้นะครับสบายเลยแหละนะครับแต่ว่าถ้าจะสวนกันนี่ต้องแอบกันนิดนึง นี่จะถึงแล้วนะครับ แปลงที่ดินจะอยู่ด้านขวา โอเคครับโค้งขยักทางด้านหน้านั่นแหละฮะคือที่ดินเรา เดี๋ยวหาที่จอดเลยถึงแล้วนะครับ จอดแถวเนี้ยแอบเนี่ยแอบเนี่ยข้างหน้าเนี่ยแอบเลย โอเค ถึงแล้วนะครับอยู่ขวามือนะครับอยู่ฝั่งนี้เดี๋ยวผมพาเดินลงไปดู